จะมาสู้แรงช้างได้ยังไง
จะเอากล้องอย่างเดียวแล้วค่ะแม่แม่จะเอากล้องอย่างเดียว
บุญมานี่ บุญ
เหนื่อยแล้วไหน
บุญ วันนี้
ตาเอฉลาด ไปแล้ว พ่อ ได้อะไร พ่อได้อะไรอ่ะ หนูแอบไปเอาอะไร คะ
รองเท้าพ่อมานี่
โอ้ได้รองเท้าพ่อแล้ววิ่งเลยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โยนทิ้งเลยเสร็จงานนี้ แย่งกันรองเท้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่รองเท้ายังไง
โบโบมาช่วยเราโบแล้ว
โอ้โห
โบโบโบมาช่วยพ่ออู้ดูดูไม่ไหมคะเตะ โบโบมาแล้วโบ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 กัดแล้วโบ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 เอาเลยโบ แม่เหมยมาช่วยลูกแล้วไหนใครทำลูกฉัน ใครบังอาจทำลูกฉันมาแล้ว พี่โอ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะดูวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไปได้สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้หนูอาบน้ำเสร็จแล้วสบายเนื้อสบายตัวนะคะวิ่งวอร์มร่างกายก่อนแม่แม่จ๋า สวัสดีจ้าลูกสาว โอ้โหเร็วมากเลย โหเร็ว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 
จะไปไหนนี่ มาสวัสดีแม่ตรงนี้
สวัสดีจ้าแม่แม่ก่อนลูกเร็ว
นี่นะมานี่ มานี่มานี่ เดินตามมามานี่เดินตามมา มานี่ เดินมาเดินมา มานี่ มานี่ มานี่มาดีแม่มานี่นี่ฮะมานี่บุญ บุญ
Hello, good morning everyone.
บุญ
มาแล้วมาแล้วตุ๊ตาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทักทายแม่ๆก่อนลูกเลย
จ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวยก่อน
มาจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวบุญ บุญมานี่เดี๋ยวมานี่ บุญ มันไล่แม่พออย่างเดียวบุญมันเหม็นน้ำอ่ะ เอาเอา เอา
จะพาวิ่งแล้วจะพาวิ่งแล้วเห็นไหม
หยุดหยุดหยุด จะมาสู้แรงช้างได้ยังไง
จะเอากล้องอย่างเดียวแล้วค่ะแม่แม่จะเอากล้องอย่างเดียว
บุญมานี่ บุญ
เหนื่อยแล้วไหน
บุญ วันนี้
ตาเอฉลาด ไปแล้ว พ่อ ได้อะไร พ่อได้อะไรอ่ะ หนูแอบไปเอาอะไร คะ
รองเท้าพ่อมานี่
โอ้ได้รองเท้าพ่อแล้ววิ่งเลยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โยนทิ้งเลยเสร็จงานนี้ แย่งกันรองเท้า
ไม่ให้ ไม่ให้รองเท้ายังไง
โบโบมาช่วยเราโบแล้ว
โอ้โห
โบโบโบมาช่วยพ่ออู้ดูดูไม่ไม่ค่ะเตะ โบโบมาแล้วโบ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 กัดแล้วโบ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 เฮาเลยโบ แม่เหมยมาช่วยลูกแล้วไหนใครทำลูกฉัน ใครบังอาจทำลูกฉันมาแล้ว
ไปไปเลย
พี่โอ ใบบุญตกมันใจไหม ว้าวโบโบ ขาวดำอยู่ทางนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแบบรุนแรงมากอ้าวนี่
อะไรอะไรอะไรเรียกพ่อหนู
ขาววิ่งก่อนเพื่อนเลยหูใครบังอาจมาอยู่พ่อ
โอ้โอ้นี่โบโบโบไม่โอ้ใครมาแย่งพ่อหนูไม่ได้
ขาวขาวมาแล้วขาว ขาวมาหาแม่แล้วขาวแล้ว ขาวขาวขาวโบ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  โบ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 มาแล้วมาแล้ว โบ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  เอาแล้วเอาแล้วใบบุญของเรานิ่งแล้วค่ะแม่แม่ตอนนี้ทำไมหนูนิ่งจัง <laughs> โบหนู โอ้ยดูดู
ไม่ยอมให้โบ้มาใกล้
ดูดูหนูโอ
โอ้ย้ปะแป้งเลยทีนี้
ย
อาบน้ำเสร็จใหม่ๆ โบ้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 นี่โบ้แล้ว โบ้ โบ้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 นี่แล้วแล้วโบ้ เรามาเล่นนี่แล้วโบ้แล้วโบ้แล้วแล้วโบ้แล้วเล่นกันสองคนดีกว่าโอ
โอ้โอ้ หนูเล่นด้วยหนูเล่น้ด้วยอ่ะพ่ออ่ะโอ้ยหนูเล่นด้วยเอาเล่นเลย
โอ้ ถ่ายโทรศัพท์ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรแล้ว ใครมาถึงกับหนูโบ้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 
ไม่กล้าไม่กล้า
โบ้เร็ว
ไม่ไล่ไม่ไหวแล้วทุกทีก็
เอ้ยเมยเนาะทำไมลูกสาวอีกดื้อยังไม่เหมยทำไมลูกสาวดื้อแท้
ไม่เหมยไม่เหมยไม่ช่วยดูแล้ว
ลูกสาวดื้อแท้ ทำไมลูกสาวดื้อแท้ลูกสาวนี่ลูกสาวดื้อแท้ใครใคร ชนเลย โอ้เด็กดื้อ โบ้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  โบ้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  โบ้ โบ้เลยเดี๋ยวโบ้เลยขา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 
ก็หลบเสานะคะแม่แม่ค่ะ ห่วงห่วงพ่อกี้นะคะอาการห่วง
อะไร ห่วงห่วงห่วงไอ้โบ้อย่ามาแล้วบอก หนูไม่ยอมให้แย่งพ่อหนูหรอกออก
เตะเตะ
ออกไปไกลพ่อบอก ไปเลย โมโหโมโหโมโหมากที่เล่นกับโบ้
โบมาแล้ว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  โบมาแล้ว
นี่นะโบ โบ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  เอานี่นะ เร็วเร็วเร็วโบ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  อะไรใครเรียกเขาไม่ได้เรียกตัวเอง หลังมาไกลเลย งุนงิดงุนงิด ดูสิดูสิวิชาการเตี้ยวศาสตร์
หาที่หลบก่อน ลูกโบโบมาแล้วลูกโบโบมาแล้วโบโบมาแล้ว
ใครไปทำใครใครไม่ให้ไหมโบ โบ โบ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  อะไรใครเรียกตัวเอง เขาไม่ได้เรียกเขาเรียกโบ้หนูเขาจะเล่นกับโบ้ เขาเล่นกับตัวเองแล้วตัวเองตัวเองโตแล้วโอ้หอมแก้มพ่อโอ้ โอ้พ่ออืมอืม อืมโอเคหนูรักพ่อแล้ว
อ่ะนั่งด้วยนั่งด้วย
เอ๊ะเหมือนจะหลอกพ่อนะแบบนี้นี่
อ่ะนั่งด้วยหนูนั่งด้วยพ่อ
โอ้หนูจะนั่งกับพ่อโอ
พ่อนั่งลงห้วะ
มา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 โอ้ โอ้คนไม่รักโอ้รักแล้วรักแล้วมามามา มามามารักแล้วรักแล้วมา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  มามาโอ้นั่งตักโอ้
เด็กคนนี้ขี้อ้อนนะคะ
โอ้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  โอ้อ้อนอ้อนอ้อนโอ้ยโอ้ โอ้ลูกสาวอ้อนโอ้อ้อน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 มามามาโอ้ คนนี้นี่ไม่ใช่คนธรรมดาเด็กคนนี้นี่ ไหนเด็กคนนี้นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะเด็กคนนี้นี่ เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดานะเด็กคนนี้นี่ไหนอยู่ไหนโอ้อ้อนเฮ้คนนี้นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กคนนี้นี่ ไม่ใช่เด็กธรรมดาคนนี้มันจะให้พ่อเล่นด้วยคนนี้นี่ ไหนไหนไหนอู้แม่มาด้วย แม่เหมยมาแล้วแม่เหมยมาแล้ว
แม่เหมยห่วงลูก
โบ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  แม่เหมยมาบังเลยโบโบโบมาแล้วแล้วเล่นกับโบดีกว่าเล่นกับโบดีกว่า ไหนโบอยู่ไหนโบนี่นะ โบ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 ดูสิดูสิดูสิดูดูไม่ยอมไม่ยอม เด็ดทีนี้เด็ดแล้วเด็ดแล้วทีนี้ล็อกไปแล้วล็อก นี่ล็อกไปก่อนล็อกไปก่อนไม่ให้ลุกเดี๋ยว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 อย่าพึ่งไม่ให้ลุกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ลุกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวโอเคอย่างนี้ต้อง
หอมแก้
หอม หอมแก้มเดี๋ยวหอมแก้มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ม <laughs> หนูโตแล้วนะพ่อหนูโต
โอ้ ย หอมแก้มก่อน
<laughs> หนูอายใช่ไหม หนูโตแล้วพ่อหนูอายหนูเขิน
หอมแก้ม ถ่ายรูปเนี้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้โหแรงเยอะแรงเยอะไหน อุ้ยไหนไหนไหน ไหนไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน ไหนทาแป้งด้วย
อายอีกอาย
เอาทาแป้งมาโอ้หนูขี้อายหนูทาแป้งมาพ่อเอ๊ะลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อโอ้ทาแป้งมาทาแป้งมาโอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วกลัวไม่คนไม่รักกลัวคนไม่รักโอ้ทาแป้งมา โอ้ทาแป้งมาโอ
ทำไมเห้มือนนั่งจะนั่งดูดนมแทะไปวน
โอ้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 เด็กดื้อโอ้เด็กดื้อโอ้เด็กดื้อโอ้ปะแป้งปะแป้งโอ
โอ้ โอ้ปะทั้งสองข้าง
้ โอ้ได้ทั้งสองแก้มโอ้
เอา เอาฟาดแล้วฟาด
ขาดิ บุญ บุญ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บุญเดี๋ยวเดี๋ยวบุญเดี๋ยวเดี๋ยวขอพ่อไปเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วไปเลยบุญไหน
ปะแป้งตัวแล
หันห้น้ามานี่สิ
วถึกใจน้องนะคะเพราะว่าอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
หันหน้าให้พ่อดูชัดหน่อยสิ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จมามาให้แม่แม่ ดูนะคะแม่แม่คะ หนูสวยไหมคะหนูปะแป้งสวยมากเลยหนูปะเองนะคะ ปะแป้ง
โอ้บุญ เอ๊ปะแป้ง เอ๊โตเป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ โตเป็นสาวแล้ว ใช่ไหม โอ้ดูนม
โอ้ยดูนุ่ม พ่อ พ่อ
มาดูมาดูช้างใหญ่ดูนมมาน้อง มาดูโอ้ไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู อะไรพ่ออะไร อะไรพ่อ โอ้ยดูสิตัวตั้งเบลอเวลายังกินนมอยู่อายอายอายน้องไหมนี่ อายเด็กๆไหมนี่ โอ้หนูจะดูดนมกับแม่โอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้บุญ หยุดนะไอ้บุญหยุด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  ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหน้าจุยมุ้ยอย่างนี้มาจุยมุ้ยแบบนี้ นะครับวันนี้ก็ขอ นี่ครับ ความน่ารักของใบบุญไม่มีขีดจำกัดถึงจะโตก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับตุตะของเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของจะไปดูเด็กน้อยดูนมนั่งหน่อย ไปดู